สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม บรรยากาศหลังจาก มาลงหน้างานใหม่ครับ วิ่งได้คนละประมาณ สี่เที่ยว สามสี่เที่ยวนะ ก็ พอดีเกิดปัญหาอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ เจ้าวาเลนไทน์นะครับ อ่า ตาไก่แตก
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 ไปยิงมัน
ฮะ
ไปยิงยิงมัน
โอ้ยจักผู้ใดยิงมันบ่นี่
อีเนาะไปยิงตาไก่แตกเซ้ยบาดโอ้ยผู้ใดนี่ฮะ
เออ ถือ ไผเรามาเห็นมันเนาะโซ่งเนาะ
โอ้ย
แตกเลยพี่น้องแตกซาเลยขึ้นเวทีมาเด้
อาบน้ำปะ อาบน้ำในคลองนี่มันคันเลย
นู่นเขาดุน เขาขุดซาเขาลงไปเขาเฮ็ดไม่ขั้นลาวตักอยู่ไม่ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็บ่อนี้ก็ มีน้ำออกเด้อ มาดูบรรยากาศเจ้าอามครับ เห็นมันเห็ดใหม่ขั้นลาวมันสิมันสิตักน้ำสางเท่านั้น บรรยากาศบ้านๆครับผม เฮ็ดไม่สางโอ้ยเฮ็ดเฮ็ดไม่ขั้นลาวตักน้ำสาง บ่
น้ำแม่โอ้ย
อย่างใสเลยบ่พี่ โอ้
น้ำกองอย่างดีที่เนี่ย
โอ้ย เนี่ยเถ้าแก่แกเจาะหลุมไว้นี่
อาบน้ำ มาเลยไปหา
เอาบรรยากาศการอาบน้ำสางครับพี่น้อง
โอ้ยเจอไม่กันนะก็แห้งเราไม่สดเว้ย
<laughs> เอามาเบิ่งครับมือแรกนี่ละมองอาบน้ำกันครับ น้ำของสี่กะผู้ใด อย่าเฮ็ดคุณเด้อไผอย่าเฮ็ดคุณเด้อ
มึงจึกมึงจึก
อืม โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปวดเยอะว่ะ
เออคุยเดีย
ปวดเยอะปวดเยอะ
อืม เที่ยวเถ้าแก่น่าจะเจาะลงไปอีกกว่านี้หน่อยเนาะ
เว้ยเดียเว้ยเดีย
ทีแรกผมว่าจะกบแล้วเนี่ย
ฮะ
เห็นรถมาวนตรงนี้ว่าจะกบเลย
ใครใครว่าจะกบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จับโยนลงแล้วกบไว้เลย
นี่ครับ
เรียบร้อย
เถ้าแก่ก็ไปซื้ออะไรครับ เป็นไงกับลูกพี่บ่อยู่บ่
มิดล้อแล้ว
ลูกพี่ใหญ่เราบอกไม่อยู่ครับ <laughs> ตาไก่ขึ้นเวทีแตก
ไอ้ตัวนั้นไป ตัวนั้นไปตาไก่ว่าแกไปที่เก๋งเราไปเสียบดูมันก็แตกมันกรอบหมดแล้ว
ใช่มันร้อนกรอบครับ
กลับมาไม่มีตาไก่ใส
ผู้ใด
ก็นี่ครับเจ้าวาเลนไทน์
มือบอนเหรอ เอานั่งกระติกไปยิงตะไคร้แตกเลยเนาะโอ้ยเนาะ
เออ ไผว่าไปยิงตาไก่แตก
โอ้ยจิก
เฮ้ย
ไม่ได้บาด
เฮ้ยฝั่งโน้นมีปัญหาเปล่าฝั่งโน้นอ่ะ มีปัญหาเปล่า
ลงแล้วเลิกกันแล้ว โอ้เราก็ตด
<laughs> เอาก็ตะโกนเขาตะโกนพอดีตะโกนออกดาก
เว้าตั้งปากก็ได้เรา การเว้าท่านโม่วะ เรียกร้องความสนใจเหรอทำไม
เรา เออถ้าไม่ทำอย่างนี้เขาก็ไม่มีใครมองเราเนาะ
โอ้ยพี่มีวุฒิแล้วนานๆจะได้ฟังเสียงตดผมหน่อย เว้าทั้งปากเว้าทั้งดาก โอ้
เอ้ามันก็มีรูให้ออกเนาะสองรู <laughs> แล้ว
ให้เขานะให้เขา
เสี่ยบอยนั่งอยู่ครับ เหลาน้อยยืนตดใส่เลย
เย้
ดีนะเราหันหันดากออกไปทั้งผุนแต่หันดากไว้ทั้งนี้นะเรียบร้อย ไงหลัง
ตามเลย
สองดอก
ไอ้บอยไงหลัง ทีมงานเราอยู่ที่ไหนก็หาได้
แม่งเอ้ยตดใครเหม็นเป็นตูดกูเลย
ขมข้อเลย
รถอย่างนี้ขี่ดีกว่า
ดู ดูมันตดแล้วมันพามันรีบพากันดูดบุหรี่กบอ่ะ ไม่งั้นไม่ไหว
ตอนแบบนี้ไปขี้ดีกว่า
นี่ฮะปัดตูดด้วย ไอ้เว้ยบอยมันจะเอาขึ้นบอยมันจะเอาขึ้น วันนี้มันมันตดมันออกทั้งตอน
แค่นี้กันเด้อ แค่นี้ก่อน
อืม
อาบน้ำก่อน
แมน อีคนที่หนึ่งมันโทรมาหรือว่า
โอ้ย ฝั่งโน้นว่าไงฝั่งโน้นว่าไง
สบายดี สบายดีจังเลยเนาะคือไอ้เนาะ
อืม
เออทำดีทำดี
โอ้แค่นี้สี่สิบกว่าบาท
ยาอะไรพี่
ยาแก้ปวด
อ๋อยาคลายเส้นนะ
เยอะเยอะ
เท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบกว่าบาทอ่ะ
ยี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
โอ้สี่สิบกว่า
เอายายาตัวใหม่บ่ อ่ะร้อนไหมเอาร้อนเลย
นี่
มาอาบน้ำด่วนนะอาจารย์ไทยนะ
ไม่มีมีแต่ใจเขมิ้น
อาจารย์ผัดไทยอาจารย์ผัดไทยมาอาบน้ำด่วนนะ
กูรักเด้นี่
แจ๋วเลยอ่ะอุ้ยอย่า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 เบียดอย่าเบียดเออ เออ
ตั้งขึ้นไป
นี่เอ็งต้องคว่ำกลางนี่
ตั้งขึ้นไปสามสิบสองแล้ว
เอาไม้มาพาดยืน
นั่นเหรอ
เออตัดไม้ยูคาเนี่ย นะ ตัดไม้ยูคามาพาดกลางเลยธง แล้วก็ยืนบนไม้อ่ะ
โอ้ตักน้ำให้เต็มตุ่ม
นี่ครับ น้ำใสด้วย เอ้าเสียอาบน้ำสางละมือแรงพี่น้อง
ซุ่มบิ๊กจอนไม่ขี่รถแตกบุ่มรถดีใช่
เอ้ย อู้พี่น้อง นู่นนู่นเขาเผาอะไรครับนู่น ไฟลุกอย่างแรงเลยครับ ฟุบฟุบฟุบเอ้ยนั่นมันมันเหมือนเขาเอาน้ำมันราดเผาเลยนะ นะ
เผายางอะไรนั่นน่ะ
เผายางอะเนาะ อืม ทีมงานอ่าปาตุงครับทีมงานดำกรีน มดพอดีไฟรถ บ่ย่างดอกแบตรถ มวนครับมวน เมาเมาตดเราเป็นบ้าเป็นบอไปแล้ววะเนี่ย เมาตดบักท่งครับ เราเป็นบ้าแล้ว <laughs> สนุกสนานกันยามเย็นครับทีมงานโทรหนึ่งครับผม นะครับ บรรยากาศอาบน้ำ
อ๋อมันมันมันเบลอ
กลางทุ่งครับนี่
มันกลายเป็นเบลอใช่ไหม
เออ นี่ครับ
มันไม่ค่อยโฟกัสไง
เฮ้ยเดี๋ยวงัวก็ตื่นขึ้นมาไง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วข้าเจ้าสิรำคาญ ธ.ธงก็จะมาอาบน้ำเหมือนกันครับ พากันเตรียมตัวอาบน้ำแล้ว นี่ครับ มาดูการอาบน้ำของทีมงานโทรหนึ่งกัน
ไปมาช้า
<laughs> นี่ครับ อาบน้ำครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ รสชาติเป็นยังไงรสชาติน้ำเป็นไง เปรี้ยวไหม
เหมือนน้ำฝนไม่เปรี้ยว
เหรอ
ฝาดหน่อย
อ๋อมันน้ำมันดินน้ำดินเนาะ มันยังฝาดอยู่ไง
เลือดฝาดขันก็ไม่รู้
<laughs> ฝาดกัน นี่ครับ
แต่กินได้ ฮะ ดีอ่ะดีกว่าเข้าบ้านอีก
นี่พี่น้องอาบน้ำครับอาบน้ำ
ไปไหนก็ไป
หัวเทียนจุดไม่ค่อยออกแล้ว หัวฉีดออกไปทุกรู รถโหลดรถโหลด
ไปไหนก็ไปครับ โอ้ไปดิ
น้ำน้ำเต็มน้ำเต็ม ไอ้นี่เลยเต็มบ่อแล้ว
ที่คุดที่แกล้งว่าไม่ได้มีไม่มีข้ออ้างกันนะ
เดี๋ยวกระป๋องเว้ย ตักปุ๊บอาบปุ๊บ
นี่ครับน้ำใสวันนี้จานโอจะอาบน้ำสางครับพี่น้อง
ไม่ต้องกลับหรอกป้าวันนี้ มากลับพรุ่งนี้
อาบน้ำหรือไปลบ
ไม่ไปเสื้อผ้าแกไม่มี
ไม่ต้องกลับหรอกวันนี้นี่เสื้อผ้าเอามาซักก็ได้เนี่ย
เออ
แล้วไปกับผมเดี๋ยวผมพาไปร้านเพื่อชีวิตในงานเข้าสายสองอ่ะ
นี่นี่
เลยนะ
ไอ้บอยเองจะพาพี่ไทยไปเสียเสียแก่ไม่ได้นะไม่ใช่เสียเด็กนะเสียแก่เลยนะทีนี้ บรรยากาศยามเย็นกัน
สายปูนะตั้งหลาย
ทำงานของทีมงานโทรหนึ่งก็หยุดชะงักครับวันนี้
ที่มันออก
โอ้ยร้านมีกองฟงกองฟางอะไรวาเลนไทน์อะไร
วันนี้อีขาวเรามาร่วมงานด้วยครับวันนี้อีขาวเรา
ขาวงอกครับขาวงอก
อีขาวเราได้กี่เที่ยวไม่รู้วันนี้
ขาวงอกครับ
นี่อะไรอุปกรณ์ อุปกรณ์ตักน้ำใช่ไหม
วันนี้จันโอก็อยู่ถือว่าเป็น
ครับ หัก
เป็นการอยู่ครบแบบอยู่แบบครบทีมงานนะครับเดี๋ยวจันชูก็ตอนเย็นๆก็จะแวะมาเล่นนะ มาแล้วบ่ ออกมาถึงแล้ว โอ้นี่ โอ้นี่ ชูมาแล้วครับนู่นอ่า อยู่กันครบทีมเลยครับทีนี้ นี่ครับบรรยากาศ ดูดิ พากัน นู่นครับมาแล้วชู อาชูมาแล้ว
อย่าสั่นดิพี่อย่าสั่น
เป็นทำอะไรอ่ะ
น้ำครับ น้ำเริ่มใสพี่เก่งจะอาบน้ำแล้ว
ก่อนทางสีเลย
เฮ้ยพี่เก่งเอาได้ไหมวะเนี่ย
อ่าจันชู เออนะ มันจะไปลงทางนู้นบอกถอยกลับด่วนอ่ะ
อืม เล่นฝุ่นแล้วแหละมาถึง
หมดแรงเด้อ
หอยคันเขาบอกหอยคัน
แค่นอนเลย
คันเลยคันไปจะมีปิงด้วย
อืม
ปิงสำราญ
<laughs> นี่ครับพี่เก่งใช้ชีวิตแบบบ้านๆหลังจากอยู่ในเมืองมาครึ่งชีวิตแล้ว
ดีกว่าซ่อมรถไหม
กลับมาใช้ชีวิตแบบบ้านๆครับ อืม บอยนี่จะพาพี่เก่งไปเสียผู้เสียคนอีกแล้วนี่
ผมไม่พาไปเสียผู้เสียคนมันพี่หรอก
นี่
ผมพามาถึงบ่อเลย
พาถึงบ่อเลยบ่ วันนี้วันนี้เราได้กินน้ำช้างครับ
อันนี้วันแรกเลยอาบน้ำเย็นนะ
เออ
ตั้งแต่มีใหม่มา
<laughs> นี่ครับเอาไม้มาให้จานโอยืนตัก มันจะได้ เอ่อ ไอ้นี่ด้วยมันจะได้ไม่มีฝุ่นขึ้นมาด้วยครับ เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน เอ้ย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  โอ้อีเขียวขนองลำ ปะโท
จะมาอาบน้ำบ่
อ่าอี เอ้ยอีเขียวคึกบ่ นี่ครับ พี่เก่งจะมาอาบน้ำเอ้ย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ตะโถ พี่ไม่ใช่แข่งออฟโรดอ่ะ
นี่
เดี๋ยวเวลายกหัวมันยกยาก
โอ้ยกหัวยกยาก
เดี๋ยวเราปักเสาตรงนี้นะใช้ลอกดึงอ่ะ
อ๋อวินเลยวินวินพี่ วิน วินเอาเอาเสาฉากมาตั้งหน่อย เสากระโจมมาตั้งขึ้นแล้วก็วินขึ้น
นี่ไง
พี่เก่งมาอาบน้ำครับ ผมก็จะมาอาบน้ำเหมือนกันเนี่ย
ผ้าได้ด้วยวันนี้
ใช่วันนี้พี่เก่งจะซักผ้าครับ
ผมซักผ้าขึ้นอะไรผมเพราะว่าซักทุกวัน
พี่ก็ซักที่บ้านเด้เมื่อวานผมก็ไปเอาเนี่ย บรรยากาศดีดีพี่น้อง หลังจาก หยุดงานตั้งแต่สี่โมงครับ
ทำลาวด้วยเผื่อด้วยเด้อ
ฮะ
อีสานด้วย
ฮะ
ทำอีสาน
ทำยังไง
ทำอีสานนะ
ทำอีสานแบบไหน
ลาวตากผ้าเลย
โอ้
ไม่ได้บ่ ไม่ได้
โอ้ยนี่นี่นี่ อ่ามันทำราวตากผ้าครับ มามามาอาบน้ำมาอาบน้ำ ตอนนี้ก็ เรียงคิวมาแล้วครับเรียงคิวมาอาบน้ำแล้ว ผมมาสมัครงานบ่ครับ มาสมัครงาน โอ้
ให้มาอาศัยทีมงานโทรหนึ่งเนาะ
บ่ <laughs> จันชูเหมือนเข้าไปโผดเนาะ <laughs> นี่ครับ
มาเลย
เออ เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่น ชู <laughs> ชูเองต้องนู่นเองต้องท้าฝั่งนู้นเห็นไหมนู่นน่ะ นู่นฝั่งนู้นยิงปืนใหญ่ถล่มเลย อืม
ตะตุ้งวะ
ตะตุงตะตุงยิงปืนใหญ่ไปเลยเราอ่ะ
ตะตุ้ง ตุ้ง ตุ้ง
นู่นครับตะตุง <laughs> ทักทายกัน <laughs> เหมือนจะได้ยิน <laughs> บรรยากาศครับบรรยากาศความสนุกครื้นเครงครับของ น้องๆทีมงานครับก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วครับ เที่ยวก็จดไว้แล้วนะ นี่ที่ได้ตั๋ว จากนายหน้ากิตติมศักดิ์เรา เดี๋ยว มันมี คุดน้ำสางเด้ เท่าแก้จ้อน้ำสางแบบลงไปแล้วน้ำมันออกยางใสเลย เออ นู่นน่ะเขากำลังสนุกกันเลยพี่เก่งซักผ้าด้วยนั่นน่ะ
นั่งเดี๋ยวนั่ง อันนี้ถือม้ามือยังออกขั้นๆอยู่เลย
แม่นวะมามีหมามุยน้ำบ่
บลูคือกันไม่ต้องมีอ่ะปลาอย่างนี้เสีย
ขั้นเลยวะ ผมแบกไม้ยูคามาเมื่อกี้คันเลยครับ
อะไรถือเป็นนั่น
เอ้าหมอสุนิน บินมาจากสวิตตั้งแต่ตอนไหนนี่มาอาบน้ำแร่นี่
รู้แม่งตกเครื่องบินมา
โอ้กระโดดลงกลางทางบ่ โย่โย่
อันนี้อันนี้สระน้ำหมอสุนินแบบ ราคาไม่แพงนะ
<laughs>
แพงอยู่
ที่ ที่ ที่ที่นี่ที่ของอายคนเดียวเลย
หมอสุนินลื้อกระเบื้องออกหมดแล้วบ่สระว่ายน้ำนี่
ไปสวิตเซอร์แลนด์มันเป็นฉากหลัง
โอ้ ตายเลย
อยู่นี่แหละหมอสุนินไม่ได้ไปไหนหรอก
ไอ้นั่นตัวปลอม
มาอยู่บ้านนอก
<laughs> โย่โย่
มาอยู่บ้านนอกดูบ้องแขนกันเลย
<laughs> เปลี่ยนสีแล้วหมอสุนินทำไมเปลี่ยนสีอะ แจกตัววันเดียวสีเปลี่ยนเลยหมอสุนิน
หมอสุนินยังไงหลัง
กลายเป็นสีทูโทนไปแล้ว
นะเย็นสบาย
นี่ครับแขนแขนดำตัวขาวไปแล้วหมอสุนินเรา
เนี่ย
อืม นี่
ไหนมาหาวะ
อืมอีหยัง อีหยังวะ อีหยังวะ อืม เขาเจ้ามานำเอาดินครับ <laughs> นำเอาอะไรดอกพี่น้อง เพราะว่า
ไม่ได้บอกเล่าน้ำเนาะ
เออ เพราะว่าเฮากับบ่ฮู้ว่ารถแมคโครมันสิอุบัติเหตุนะครับ
ถ่ายคลิปเหรอถ่ายคลิปเหรอ
เออต้องแบ่งนะพี่แบ่งแบ่งลืมลืมใช่ไหม ลืมกระมิบลืมกระมิบ <laughs> อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ด้วยความสนุกสนานของทีมงานก็เอาพอหอมปากหอมคอ อ่ะตอนนี้ก็นี่ครับ พากันอาบน้ำแล้วครับ ผมก็จะอาบน้ำแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ <laughs> โอ้ อะไรวะเนี่ย
เขาเรียกด้วยนะก็
ตัก โอ้ ตักน้ำมาตั้งเต็มถัง พอเทน้ำเทไปลงพื้นหมดเลยธงเอ๊ะ
ไม่ใช่ว่าจะถามว่าเบิกเงินไปซื้อบล็อกใหม่ด้วย
<laughs>
บล็อกเหมือนว่าถุงเลย
ไอ้อันนี้เขาเขาไขว้ไว้เขาไขว้ไว้ เอ๊ะเขาไขว้ไว้ นะครับ
เดี๋ยวดูตูด
ฝั่งนู้นมีน้ำแร่เหมือนเราไหมฝั่งนู้นอ่ะ
มีแต่น้ำขี้ต้ม
<laughs> น้ำแร่น้ำแร่
อุ้ยหมดหลายถังเลยนี่ ยังยังไม่แห้งเลย
ใครใครตักใครอาบช้าก็ขอดอะ
มันออกเร็วออกเร็ว
ไอไออาบ
ที่แรกยังเห็นนิดเดียวเอง
ไออาบอาบก่อนน้ำอย่างใสเลย ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่ม
ในคลองนี้ก็ยังใสไม่ใช่หรอ
หอยคัน
บ่
มาหอยคัน
ทางมอง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
คุณหมอ